สวัสดีค่ะพี่น้องค่ะสวัสดีป๊าป๊า สวัสดีค่ะวันนี้มาเดินเล่นในเมืองนะคะหลังจากไลฟ์สดเนาะออกจากไลฟ์สดน้องมุ้ยนะคะลงจากทางนี้เป็นตลาดนัดลังอดักก็คือ มีงานเดี๋ยวไปดูอะไรว่าวันนี้จะมีอะไรให้เราดูนะคะคนเยอะมากตามไปเลยค่ะ อันนี้เขาปิดซอยเลยถนนกลางเมืองที่ยายจ๋าขึ้นรถผ่านประจำเนาะเขาก็จะเอาของเก่ามาขายนะคะ เนี่ยพี่คนไทยหลายๆคน พี่คนไทยหลายๆคนบอกเลยนะ ได้ทองจริงไปจากตลาดนัดเขาดูเป็นอ่ะ เนาะ ตามไปนะคะเดินสุดซอยเลยจ้า นี่ของเก่าแก่นะคะโบราณเนาะ ที่เขาออกมาขายข้างทางสวยงามมากเลยเนี่ยพี่ปองชอบนะคะ โอ้โหชุดนี้สวยงามมาก สวยๆเป็นของเก่านะคะ บ้านยายจ๋ายายจ๋าโละหมดเลย <laughs> เขาเรียกว่าไม่เห็นคุณค่าเลยนะคะ คนแก่มานั่งเนาะชุดกาแฟเก่าๆ ของดีนะคะเนี่ย ชุดนี้สวยมากเลยตั้งโต๊ะโชว์ชานะคะ ผู้ดีอังกฤษเนาะต้องมีชุดชาแบบนี้ โอ้โหอันนี้เป็นภาพวาดที่เขาออกมาขายมาประมูลนะคะพี่น้องคะ สวยงามของคนแก่เลยค่ะ โอ้โหมาเห็นโทรศัพท์รุ่นนี้ชอบมากเลยพี่น้องคะดูจอเขานะคะ อย่างใหญ่มากแต่ ดูนี่พี่น้อง โอ้โห อันนี้มีสแกนอยู่ตรงนี้เล็กๆเลย รุ่นใหม่แล้วไปดูราคากันนะน่าสนใจแต่เห็นราคาแล้วเอาไว้ตรงนั้นก่อนนะคะ เลิศมากพอเข้ามาข้างใน ว้าว ใครสนใจรุ่นนี้ดูราคานะคะพี่น้องขาเพิ่งออกมาใหม่ เดี๋ยวไว้ให้ลดราคาต่ำกว่าพันก่อนเนาะเราค่อยว่ากันนะพี่น้อง โอ้ยใหญ่ๆแต่ว่าสวยจริงๆสวยจริงๆเหมาะกับทำ YouTube นะแบบเนี้ย โอ้โห จอสองพับ จับหน้าถ้าไม่เปิดใช้จอในเราใช้จอนี้ได้เลยนะคะ ทุกอย่างเหมือนกันเนาะทุกอย่างเหมือนกันเลยอะ แต่พอเปิดข้างในนี้สิ โอ้โหสุดยอด ความหรู อยากได้พี่น้องจ๋าอยากได้ รุ่นนี้ก็สุดยอดนะคะรุ่นนี้ก็สุดยอดซื้อโทรศัพท์มีนาฬิกาโทรได้กับนาฬิกาเลยวิ่งวัดความดันเนาะ อุ้ยน่าสนใจ อย่า ราคาไม่แพง300กว่าเอง เครื่องยายจ๋าใช้ยัง400กว่านะเนี่ยอุ้ย นะ 128 กิกะไบต์นะคะ จาก 399 เหลือ 349 ตอนนี้โปรโมชั่น เครื่องนี้แถมโทรศัพท์ แต่โทรศัพท์นี่เราวิ่ง โทรรับที่โทรศัพท์ได้เลยอ่ะ โอ้ สุดยอดอิเล็กทรอนิกส์นะคะพี่น้องคะ เราจะพัฒนา ทันไหม เนาะ ผลิตเงินทันไหมพี่น้อง รุ่นนี้ก็น่าสนใจ
Eating vegetarian today also. As long as just don't waste the food is what I'm saying.
Maar lijkt wel moeilijk om zo'n examen op te stellen als dit. Omdat zo niet 100% feiten niet uit is. Jij hebt binnenbetalen.
Maar kijk op de grond daar.
นี่ไปอาเดนเก๊ก
Ahora,
มาดูสิอะไรเอ่ย อ๋อ
Mi historia empieza de todas partes en el sur de Francia. Ahora.
อ๋อ
Wat gebeurt, mama?
Ladies and gentlemen, welcome aboard Delta Airlines Flight 2998 bound for Atlanta, Georgia, with continued service to Dallas-Fort Worth International Airport. All carry-on items should now be stowed securely, either in an overhead bin or under the seat in front of you. The safety information card located in the seat pocket in front of you. Please make sure your seatbelt is fastened. To fasten, insert the metal tip into the buckle and adjust the strap so it's low and tight across your lap.
Airport นะ แอร์ โฮสเตสเก่านะ คะ
Smoking is not allowed on any Delta flight.
ตกเครื่องมา อยู่ตรงนี้นะคะพี่น้องค่ะ
There are 12 exits on our Boeing 747-400. 12 doors, 5 on each side of the main deck, and 1 door on each side of the upper deck. All exits are clearly marked with an exit sign. If there is a drop in cabin pressure, panels above your seat will open, revealing oxygen masks. If this happens, pull a mask towards you until the tube is fully extended. Place the mask over your nose and mouth,
แอร์ โฮสเตสเก่า
slip the elastic strap over your head, and adjust the mask if necessary.
ไม่ได้ทำในเครื่อง แล้ว มาทำนะ
Life vests are located under your seats in the economy cabin, and if you're seated in first or business class, life vests are either between your seats, under your seats, or in the compartment under your armrest.
โชว์ นะ Business class
Mama, de bij komt.
Once again, welcome aboard Delta Flight 2928 to Atlanta, and thank you for flying Delta.
De bij is aan het komen. De bij.
Yeah. กลับที่เดิมนะคะกลับที่เดิม เครื่องเตรียมออกแล้วนะคะพี่น้องคะ <laughs>
De dans.
Yeah. <laughs> Okay, let's go.
Gaat verder.
Let's go. <laughs>
Wat? Wat? Nee, maar hier is dit.
Happy Beer นะคะ Happy Beer ด้านนู้น Happy Beer โอ้ยโอ้ยโอ้ย <laughs>
Het is voor de liedje, mama.
Yeah. Happy Beer คนเยอะมากนะคะวันนี้ในเมือง ตามไปว่าเราจะเห็นอะไรบ้างนะคะวันนี้ โอ้โห ดูแอร์โฮสเตสของเรา เอาโยโย่เป็นวินนะคะ <laughs> ไปต่อแล้วนะคะ ปิดค่ะ ปิดค่ะ
Oh, dit is allemaal wit.
เนี่ย ว่าไปได้เข้ามาในเมืองก็ดีเหมือนกันนะคะ เหมือนได้มาพักผ่อนนานแล้วไม่ได้มาเดินแบบนี้เนาะ คนเยอะมากพี่น้องขาติดตามกันนะคะ เดี๋ยวตามไปดูว่าเราจะเจออะไรบ้างเนาะวันนี้นะคะ มาร์คมุดนี่ <laughs> ตัวอะไรเอ่ย โอ้
En dan beginnen we te drummen eerst.
แม่
Hoort, muziek. Beetje bewegen. Beetje luider, Litte. Yes. En we beginnen met de drummen. 1, 1.
Oh, deze liedje.
Nog een keer. 1, 1. Simpel, hè? Iedereen mag nog altijd aansluiten. Als je zin hebt om mee te doen, kom gerust meedoen. Ruitenkuisen. Bushok. Sint-Pieters. Standaard boekhandel. Station. Achteruit. En draaien. En we gaan opzij. En arm. Naar beneden. En links. Vuurwerk.
Dwangbuis. En voorzet. En dan zijn we klaar voor het refrein. Ja, zijn er vragen? Zijn er vragen? Nee? Heeft er nog iemand zin?
คาร์บอยรุ่นใหญ่นะ หน้าโบสถ์นะ คาร์บอยนะคะ ฮัลโหล โอ้ว้าว เอาเหยียบตีนมามา ไม่ได้ไปไหนเลยนะคะ อยู่ที่เด็กอยู่เนาะ ไปแล้ว ความสุขมีลูกนะคะ เราจะไปแต่เราไม่ได้ ต้องให้ลูกชาย happy ด้วยนะคะ แผนกนี้ยาดาอยู่ไหนไม่รู้เหมือนกันเนาะ ถีบจักรยานอยู่นี่ เอาฮะ โอ้โห โค้งสกไกลเลยอ่ะ เอา <laughs> โดดเล่นเป็นวงเวียนเลยพี่น้องขา ด้านนู้นเล่นมาแล้วเด็กเยอะไม่ถ่ายนะคะ แยกออกมาเนาะ
Wat ons nederigheid leert,
อันนี้เพลง
wanneer de lage lucht er vaal als keileem is. En wanneer de lage lucht er vaal als leisteen is. En wanneer de noordenwind de vlakte vieren deelt.
ถังเบียร์ป่ะเนี่ย
En wanneer de noordenwind van ons de adem steelt. Dan vecht mijn land, mijn vlakke land. Le plat pays
นักร้องเก่านะคะพี่น้องค่ะตกงาน
qui est le mien. Nou, als we nou niet gaan doorbreken op televisie, dan weet ik het ook niet. <laughs> Dankjewel.
<laughs>
Oh.
Eens zul jij weer je inpakken, jongen. Dankjewel, jongeman. En een box, hè?
ไอ้บอกเขีย
Dankjewel. Die laatste keer. En al denk je, goedemiddag heren. Dat komt nooit meer. Dat komt nooit, nee, nooit meer terug.
ตอนนี้ถึงนี้แล้วนะคะ เดินเลยมาจากการเต้นเนาะ ฟ้าก็มืดครึ้มทั้งวันเลย คนเยอะมาก อากาศเย็นจ้อยๆนะคะ ตามสามีไปจ้า หน้าโบสถ์ตรงนี้คนเยอะมากพี่น้องค่ะ ดูดิ เรามาดูว่าข้างล่างจะมีอะไรเนาะ ตามกันไปนะคะ เดินฟังเสียงระฆัง เสียงจากสวรรค์นะคะ เวลา 4:55 น.ช่วงระหว่างโบสถ์เนาะ ถ่ายหลบคนนะคะ เอาแต่วิวเนาะตรงนี้เนาะ คนเยอะมาก โบสถ์ตรงที่ยายจ๋าเดิน เช้าทุกวันนะคะยายจ๋าไม่เคยเข้ามาข้างในเลยพี่น้องคะ สวย ข้างในสวยงามมาก แกะสลักด้วยต้นไม้ใหญ่
Dieren
Ja?
Mag ik een centje geven?
Ja, je hebt toch?
Waar?
น่าจะเป็นลิปซิงค์นะคะ เนี่ย
Ga je maar.